นักสู้อานันท์ กล้าคิด กล้าทำ กล้าเสี่ยง ชีวิตและการทำงานตลอดระยะเวลา เก้าสิบ ปี ของอานันท์ ปันยารชุน นายกรัฐมนตรีสองสมัย นักการทูตผู้ยิ่งใหญ่ ถูกถ่ายทอดวิถีชีวิต ความคิด และตัวตน ผ่านปลายปากกาของวิทยาเวชชาชีวะ ปลัดกระทรวงการต่างประเทศ นักเขียนผู้มีเอกลักษณ์ในการเขียน เจ้าของผลงาน แผนเพื่อแผ่นดิน หนังสือที่ได้รับรางวัลหนังสือดีเด่น ประเภทสารคดี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ อานันท์ ปันยารชุน มีเกียรติประวัติโดดเด่นทั้งในระดับชาติและระหว่างประเทศ ในหลากหลายมิติ สร้างผลงานไว้มากมาย ในทุกช่วงจังหวะชีวิต จากนักการทูตก้าวสู่ผู้บริหารองค์กรธุรกิจ และนายกรัฐมนตรีสองสมัย หนังสือนักสู้อานันท์ กล้าคิด กล้าทำ กล้าเสี่ยง ได้บันทึกไว้ให้โลกได้เห็นถึงความเป็นนักสู้เต็มขั้น หนังสือนักสู้อานันท์ ปกอ่อน ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง หน้า ออกแบบปกและรูปเล่มโดย แปลนสารา พิมพ์ที่แปลนพรินติ้ง จัดจำหน่ายโดยแปลนปริทัศน์ ห้องสมุดองค์กรหรือหน่วยงานใดต้องการหนังสือจำนวนมาก ติดต่อได้ที่ Facebook แปลนปริทัศน์ Official Line at แปลนปริทัศน์